กลับมาในช่วงสุดท้ายครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูนครับ และช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันครับ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับ สวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุกครับวันนี้มีอะไรมาเล่าให้เราฟังอีกแล้วครับ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของอาการท้องผูกในเด็กนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะกับเด็กเนี่ยของ Giffarine ก็มีเหมือนกัน
ครับ
ตัวแรกเลยที่จะพูดถึงเนี่ยจะเป็นพรีไบโอนีค่ะ
ครับ
ตัวพรีไบโอนีเนี่ยสารสำคัญของเขาในนั้นชื่อว่าโอลิโกฟรุกโทสซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเจอโอลิโกฟรุกโทสอยู่แล้วในอาหารนะคะ
ครับ อืมฮะ
อาหารพวกไหนบ้างอย่างเช่นพวกหัวหอม
ครับ
อยู่ในชิคอรี่อยู่ในอาร์ติโชกนะคะซึ่งอยู่ในเรียกว่าผักที่เด็กๆเนี่ยไม่ชอบรับประทานอาจจะเพราะกลิ่นหรือว่า
ครับ ครับ ใช่ อืม
ด้วยเอ่อ texture ของเขาเองก็ตามเนี่ยค่ะเด็กอาจจะไม่ชอบรับประทาน
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็เป็นไปได้ที่เด็กๆเนี่ยอาจจะขาดโอลิโกฟรุกโทสไปทีนี้โอลิโกฟรุกโทสมันทำงานยังไงโอลิโกฟรุกโทสเนี่ยมันเป็นสารอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดีในทางเดินอาหารของเด็กค่ะหรือว่าในในในของเราเองด้วยก็ตามนะคะ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมันทำหน้าที่ในการหมักหมักกากอาหารทำให้เกิดกากอาหารแล้วก็ขับถ่ายออกมานะคะทำให้ทางเดินระบบอาหารดีว่าง่ายๆ
อืม ครับ อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วยป้องกันการติดเชื้อที่ทางเดินอาหารที่ทำให้เกิดอาการท้องร่วงหรือว่าโรคบิดได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขาดโอลิโกฟรุกโทสแน่นอนว่าจุลินทรีย์ชนิดดีก็จะเติบโตได้ไม่ดีก็จะทำให้เกิดอาการท้องผูกหรือว่าท้องเสียง่ายตามมา
อืม ครับ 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 อืม ครับ
ซึ่งเด็กที่มีอาการท้องเสียมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างอื่นตามมาได้อีกอะค่ะ
ครับนั่นก็เป็น
อืม
Prebiotic
เป็นตัวพรีไบโอนีค่ะใช่
ครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้น้องๆเนี่ยลดอาการท้องผูกไปได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ อย่างหัวหัวหอมแบบนี้นะคุณนุกเนาะ
แล้วก็ ใช่
นะฮะเด็กๆไม่ไม่ชอบทานอยู่แล้วนะครับ
ใช่เด็กไม่ชอบทาน ป้องกันท้องเสียได้ด้วยนะคะสำหรับพรีไบโอนีเรียกว่าเป็นการปรับสมดุลในการในในทางเดินอาหารมากกว่าอืม
อืม ครับนอกจาก Prebiotic แล้วนะครับคุณนุกครับ มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาเล่าให้เราฟังอีกไหมครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นไฟโตคิสค่ะชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าไฟโตไฟโตเนี่ยหมายถึงพืชผัก
ครับ ครับ อืม
อืมค่ะตัวไฟโตคิสเนี่ยเขาก็คือจะประกอบด้วยสารที่เอาเหมือนเอาพืชผักผลไม้อะค่ะจำนวนมากกว่า ยี่สิบห้า ชนิดอีกคือเรียกว่าครบทั้งห้าสีเลยเอามาบดรวมกันแล้วก็ตอกเป็นเม็ดอยู่ในหนึ่งเม็ด
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ทำให้มันมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่เด็กสามารถรับประทานได้เพราะฉะนั้นเหมาะมากกับเด็กที่ไม่ชอบรับประทานผักค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้เด็กไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยกินผักนะคุณนุกนะ
ใช่ไม่ค่อยกินผักด้วยความที่เขามีตัวเลือกเยอะนุกว่าเหมือนแบบอาหารในปัจจุบันมันเยอะมากแล้วก็มีตัวเลือกเยอะมากเต็มไปหมดเลยทำให้เลือกรับประทานเด็กสมัยนี้เลือกรับประทานทำให้แบบไม่ชอบรับประทานผักผลไม้อะไรเงี้ยค่ะก็จะทำให้สุขภาพเนี่ยแย่ลงสังเกตง่ายๆว่าเด็กสมัยนี้จะเป็นภูมิแพ้เยอะมากเพราะว่าอาจจะร่างกายเนี่ยความสมดุลของร่างกายเนี่ยมันเสียไปเนื่องจากโภชนาการที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ฮะ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ไฟโตคิสเนี่ยก็เป็นเอ่อเรียกว่าตอบโจทย์ได้ดีกับเด็กที่ไม่รับประทานผักผลไม้เลย
ครับ ก็เป็นอีก เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ
อืม ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองนะครับที่อยากจะให้น้องๆแบบ เอ๊ะ ลูกเราไม่ค่อยกินผักแบบนี้นะครับอยากให้น้องๆ
อืม
อยากได้มีสารอาหารที่เข้าไปช่วยเพิ่มเติมหรือไปเสริมสร้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็พรี เอ่อ ไฟโตคิด ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้
ใช่ ใช่ค่ะอืม
นะครับ คุณนุ๊กครับ แล้วไฟโตคิดนี่เวลาทานทานยากไหมครับ
ทานง่ายมากรสชาติของเขาจะออกเปรี้ยวๆหวานๆซ่าๆนิดๆ
อื
นิดๆน่ะนะคะเป็นรสชาติที่เด็กส่วนใหญ่ชอบอยู่แล้ว
ม ครับ
อืมก็รับประทานง่ายวิธีรับประทานเนี่ยรับประทานให้ได้อย่างน้อยเนี่ยวันละสิบถึงสิบห้าเม็ดแต่ว่าถ้าจะมากกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม ก็กินเหมือนกับ
ก็เหมือนกินผักผลไม้ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอืม
ขนมเหมือนขนมทั่วๆไป ครับแล้วก็นอกจากไฟไฟโตคิดนี่เขามีใส่น้ำตาลอะไรอย่างงี้ไหมคุณนุ๊ก
รับประทานเหมือนขนม เอ่อในตัวน้ำตาลเนี่ยเขาจะใช้ตัว Sorbitol ในการเอ่อให้ให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
อืมมันก็จะทำให้ลดเอ่อคือให้พลังงานไม่มากเท่ากับน้ำตาลอืม
อืม นั่นก็แปลว่าถ้าเด็กๆทานแล้วก็ไม่ต้องกลัวฟันผุ
เออเรื่องของฟันผุก็จะน้อยลงด้วยใช่ค่ะ
อืม จะน้อยกว่าน้ำตาลปกติทั่วๆไป
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องแปรงฟัน
<chuckles> ยังคือยังต้องแปรงฟันอยู่
<laughs> ต้องแปรงฟันอยู่ดีใช่ค่ะ
ต้องแปรงฟันอยู่นะฮะ นอกจากไฟโตคิสแล้ว พรีไบโอนี่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ผมยังเห็นมีน้ำผลไม้อีกหนึ่งขวด
ใช่ อันนี้เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเวลาผู้ใหญ่ท้องผูกเนี่ยแน่นอนว่าจะนึกถึงลูกพรุนเป็นอย่างแรกอาอันนี้ก็เหมือนกันค่ะคือของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำลูกพรุนอยู่แล้วในน้ำลูกพรุนเนี่ยเขาจะมีกากใยอาหารทั้งที่ละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำเนี่ยอยู่ในน้ำลูกพรุน
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการเพิ่มกากใยอาหารทำให้เอ่อระบบขับถ่ายเนี่ยดีขึ้นขับถ่ายได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะอืม
อืม ๆ ๆ ครับ ครับคือถ้าทานอาหารแล้วเนี่ย ถ้ามันมีกากใยเนี่ย มันจะช่วยทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าทานอาหารที่ไม่ค่อยมีกากใย บางคนบอก เอ๊ะ มันไม่ค่อยขับถ่าย
อืม
ก็เพราะไม่มีกากใยนั่นเอง
ใช
นะครับนี่ก็คือน้ำลูกพรุน
่
คุณนุกและน้ำลูกพรุนเนี่ย รสชาติเขาเหมือนกับลูกพรุนทั่วๆไปไหมฮะ หรือเขาแตกต่างยังไงหรือเปล่า
อันนี้น้ำลูกพรุนอันนี้เป็นน้ำลูกพรุนเข้มข้นอะนะคะคือคือไม่ได้เจือสีเจือน้ำตาลหรืออะไรลงไปเลยเพราะฉะนั้นรสชาติจะเหมือนลูกพรุนจากธรรมชาติเลยแต่ว่าลูกพรุนลูกพรุนเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบรับประทานด้วยความที่อาจจะมีเปลือกมาทำให้รสชาติเนี่ยมันเฝื่อนหรือมันฝาดแต่ว่าในเด็กเนี่ยอาจจะรับประทานง่ายกว่าถ้าจะรับประทานเป็นชนิดน้ำเพราะว่ามันจะไม่มีรสชาติของเปลือกมาเท่าไรแล้วรสรสชาติฝาดๆเนี่ยมันก็จะลดลงเด็กก็น่าจะชอบรับประทานมากกว่าค่ะ
อืม ครับ อ๋อครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับก็จะออกเป็นเปรี้ยวๆหวานๆแบบนั้นใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ทานเยอะไหมครับ ถ้าเป็นเด็กๆทาน
อืมเพราะว่าผู้ใหญ่เราทานสามสิบซีซีใช่ไหมคะ
ใช่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สามสิบ ซีซี คือเป็นแก้วเล็กๆ เป็นช็อตๆแบบเนี้ยครับ
ใช่ ถ้าเป็นเด็กเลยนะคะคือแนะนำว่ามันจะมีเด็กเล็กกับเด็กโตเด็กเล็กเนี่ยเขาจะพูดถึงเมื่ออายุประมาณสองขวบถึงหกขวบ
อืม ครับ
แต่เด็กโตเนี่ยหกขวบถึงสิบสองปีถ้าหกขวบถึงสิบสองปีเนี่ยก็อาจจะรับประทานสิบห้าถึงยี่สิบซีซีก็ได้แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กหน่อยเนี่ยอาจจะลดขนาดลงอาจจะเหลือแค่ประมาณสิบซีซีก็พอแล้วค่ะ
ครับ ครับ อืม
อืมแต่สามารถเพิ่มขนาดได้นะคะคือถ้ามันยังไม่ได้ผล
ครับ
สามารถเพิ่มขนาดขึ้นไปอีกได้ไม่เป็นอันตรายอะไร
หรือว่าถ้าผู้ปกครองกลัวว่าเข้มข้นเกินไปผสมน้ำได้ไหม
ได้ถ้ารสชาติเป็นรสชาติที่แบบเข้มข้นไปเด็กไม่ชอบสามารถผสมน้ำรับประทานได้ค่ะ
อืม ก็ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ย้อนกลับไปเรื่องของ
อืม
Prebiotic ไฟโตคิดน้องๆอายุเท่าไหร่ถึงจะทานได้คุณนุ๊ก
อาแนะนำว่าให้สำหรับเอ่อน้ำจริงๆน้ำผลไม้เนี่ยทานได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะสักขวบหนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็สามารถทานได้แล้วแต่ให้รับประทานให้ซีซีน้อยจริงๆอาจจะ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
สองสามซีซีในเด็กที่ท้องผูกนะคะแต่ท้องถ้าท้องไม่ผูกไม่จำเป็นต้องรับประทานแต่ถ้าเป็นแบบเม็ดเนี่ยแนะนำว่าให้เคี้ยวแล้วก็กลืนได้ก่อนเพราะมันเป็นเม็ดเคี้ยวเคี้ยวเหมือนขนมอะค่ะ
ครับ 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 อืมอืมอืม ครับ
อาจจะสักสองถึงสามขวบขึ้นไป
คือถ้าน้องเริ่มเคี้ยวได้แล้วเคี้ยวขนมได้แล้วเคี้ยวอาหารได้แล้ว
อืม ใช่
ก็ให้เคี้ยวได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับเอ๊ะไฟโตคิดเรารู้ว่าประมาณ สิบถึงสิบห้า เม็ดแล้วพรีไบโอนี่ประมาณกี่เม็ดนะคุณนุ๊ก
ก็ประมาณเดียวกันค่ะคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกิฟฟารีนดีอยู่อย่างหนึ่งว่าเราไม่ต้องจำโดสมากสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับเด็กนะคะ
อืมพอๆกัน ครับ เออ
เพราะว่า
ครับ
ปริมาณที่เขาใส่ขนาดต่อเม็ดที่เขาใส่มาเนี่ยเขาพยายามใส่ให้ได้ขนาดที่เด็กเนี่ยรับประทานวันละประมาณ
อืมอืมอืม
สิบถึงสิบห้า เม็ด
ครับ
รับประทานเหมือนขนมเนี่ยค่ะแล้วก็จะได้ประโยชน์ที่พอเพียงนั่นเอง
ครับ ครับคุณนุ๊กก่อนร่วมรายการเนี่ยผมแอบทานมาหน่อยนึงเนี่ยไฟโตคิดอ่ะมันอร่อยอ่ะแล้วถ้าแล้วถ้าสมมติว่าเด็กๆกินแล้วบอกอุ้ยสิบห้าเม็ดมันน้อยไปร้องขอคุณพ่อคุณแม่อีกแบบเนี้ยถ้าทานเยอะกว่านั้นเนี่ยครับคุณนุ๊ก
อืม อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหม ได้ค่ะไม่มีปัญหาคือไม่มีผลเสียอะไรเพราะว่าเหมือนกับทานผักผลไม้ในจำนวนมากนั่นเอง
อ๋อเป็นอย่างนั้นเอง
อืมใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือก็สามารถช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับสุดท้ายอยากให้คุณนุ๊กฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับว่าวันนี้ถ้าใครที่มีน้องๆหนูๆอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยบอกว่าน้องๆหนูๆของเราที่บ้านเนี่ยท้องผูกมีอาการท้องผูกแบบเนี้ยแนะนำยังไงดีคุณนุ๊ก
อืม ค่ะเรื่องทางต้องบอกว่าเรื่องระบบทางเดินอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าการที่เขามีอาการท้องผูกอาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อตามมาได้แล้วนอกจากนี้พอท้องอืดท้องเฟ้อปุ๊บเด็กก็จะไม่อยากรับประทานอาหารแล้วอะค่ะก็อาจจะทำให้เกิดขาดการขาดสารอาหารตามมาอีกทำให้การเรียนรู้หรือพัฒนาการเนี่ยไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องท้องผูกของเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้นะคะก็อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองให้ดูแลเด็กไว้นิดนึงค่ะ
ครับเอาละครับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์ทำให้สมองมันปลอดโปร่งไปด้วย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับขอบคุณคุณนุชครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับสนับสนุนโดยกิฟฟรีนน้ำลูกพรุนสกัดครับอยากให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนครับอยากพูดคุยกับเราทั้งสองคนครับสามารถเขียนคำถามนะครับมาได้เลยครับที่อีเมล address ของเราครับ Giff Me Five at Giffarine Channel dot com ครับหรือติดตามความเคลื่อนไหวทาง Facebook หรืออยากชมรายการย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel dot com ครับสำหรับวันนี้ผมการุณชางประยูรและเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ